จากที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่าตัวแปรชนิดต่างๆใน ภาษา C C++ เนี่ยก็จะมีตัวแปรหลักๆก็คือ ตัวแปรเลขจำนวนเต็ม นะครับตัวแปรเลข ทศนิยม นะตามมาตรฐาน IEEE 754 นะครับนั้นตัวแปรเลขจำนวนเต็มเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นชนิด unsigned แล้วก็ signed นะก็คือ มีเครื่องหมายและไม่มีเครื่องหมาย นะครับ มีเครื่องหมายก็คือสามารถเป็นได้ทั้งค่าลบและค่าบวก นะครับโดยที่ เมื่อจำนวน หรือความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ range นะ range ก็คือความกว้างของตัวเลขที่สามารถกำหนดได้เนี่ยก็จะกว้างขึ้นตาม นะครับยกตัวอย่างเช่นจาก 8 เป็น 16 บิตนะครับ range ของตัวเลขก็จะกว้างขึ้นจากลบ128 เป็นลบ 32,768 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไปจนถึง ตัวแปรชนิด integer นะครับยาว 32 บิตก็จะมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นไปอีก นะครับก็จะมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นไปอีก นะในขณะที่ตัวแปร เลขทศนิยมชนิด IEEE 754 ก็จะมีความยาว 32 บิตและ 64 บิตนะครับเรียกว่า float และ double นะครับซึ่งผมได้เกริ่นไปแล้วว่า มีค่าสูงสุดแล้วก็ค่าต่ำสุดนะครับค่อนข้างกว้างมาก นะซึ่งก็คือความหมายก็คือแทน เลข ที่อยู่ปลายของเส้นจำนวนนะครับไปได้เรื่อยๆนะโดยที่ เลขทศนิยมก็สามารถแทนได้ทั้ง เลขที่เป็นจำนวนเต็มและเลขที่เป็น เศษส่วนหรือทศนิยมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะไปปรากฏให้เห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะ ฉะนั้น ในสไลด์ที่4นะ เลขจำนวนเต็มนะครับเราจะเน้นที่เลข จำนวนเต็มก่อน นะครับเราก็จะเห็นว่า ในเส้นจำนวนแถวล่างนะครับ ในเส้นจำนวนแถวล่างที่ผมเติมรายละเอียดให้เนี่ย เลขจำนวนเต็มขนาด 4 บิต นะก็จะมีค่า ได้ตั้งแต่ ลบ8จนถึงบวก 15 นะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเอาเลขมาใช้นะเอาเลข 4 บิตนี้ไปใช้แทนเลขจำนวนเต็มนะเช่น ถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็นเลข unsigned เขาก็จะแทน 0 ถึง 15 นะซึ่งเป็นตัวเลขที่นักศึกษาหรือผู้อ่านมักจะคุ้นเคยนะครับ แต่ถ้าเราเอาเลขนะครับฐาน 2 ขนาด 4 บิตนะมองให้เป็นเลขมีเครื่องหมายนะครับ เราก็จะเอาเลข 4 บิตนี้ไปแทนลบ8จนถึงบวก 7 เห็นไหมครับลบ8จนถึงบวก 7 เราเรียกเลขชนิดนี้ว่า two's complement sign integer นะครับ แต่ถ้าเราเอาเลขชุดข้างล่างนะครับ เลขชุดข้างล่าง แทนได้แค่ลบ7จนถึงบวก 7 เราก็จะเรียกเลขชุดนี้ว่าการแทนแบบนี้ว่าเลข integer ชนิด sign magnitude นะครับ เดี๋ยวในรายละเอียดของบทที่ 2 นี้ก็จะกล่าวถึงเลข two's complement และเลข sign magnitude นะครับในรายละเอียดต่อไปนะอันนี้เป็นภาพรวมให้เห็นว่าเป็นภาพรวมให้เราเห็นว่าที่เลข 0 ฐาน 10 นะครับ เราสามารถแทนได้เลขฐาน 2 ชนิด 4 บิตจำนวน 4 บิตนี้ได้หลากหลายนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะแทนได้ด้วย 0 0 0 0 0 0 และถ้าเป็น sign magnitude จะเพิ่มตัวใหม่เข้ามาเป็น 100 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดต่อไปทีหลัง โอเคนะครับ